เคยเห็นแต่สี แต่บ่รู้จักขั้นตอนเนาะต้องมีสามขั้นตอน
ไป
อ่าช่องนี้
เอาไปไปข้าว
ช่อง ช่องนี้ปลายเขาเนาะ ปลายข้าวเนาะมาลงมานี่ เรียบเรียบร้อย สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านและท่านผู้ชมที่เข้ามาชมช่องเซอร์ชาชาแนลนะครับเนาะมื้อนี้สิพา เอฟ ซี มา ดูการสีข้าวนะครับเนาะว่าสิมีจักขั้นตอนกว่าสิได้เป็นข้าวสารออกมาให้เฮาได้ นึ่งได้หุงกินนะครับเนาะ ซึ่งโรงสีก็อยู่อยู่ด้านหลังนี่แหละครับ เดี๋ยวสิพา เอฟ ซี เข้าไปดูนะครับเนาะเดี๋ยวตามไปเลยครับ อ่าตรงนี้จะเป็นขั้นตอนแรกเนาะ เทข้าวเปลือกใส่ตรงนี้ และตรงข้างในมันก็จะเป็นถ้วยเนาะ เป็นถ้วยเพื่อตักเอาเข่า ตักเอาเข่าขึ้นไปตามถ้วยเนาะ อ่าขั้นตอนแรกก็ใส่นี่แหละครับ เท ข้าวเปลือกลงตรงนี้เนาะ พอเทลงตรงนี้ละข้าวเปลือกมันก็สิไหลลงไปตามหูนี่เนาะ ไปตามหู ในมันจะเป็นถ้วย ถ้วยตักเข่าขึ้นมาลำเลียงขึ้นมาเนาะครับ ลำเลียงขึ้นมาตามท่อ พอใส่หันละอันนี้มันก็สิตักไหลขึ้นมาตามนี้เนาะ ไหลขึ้นมา มานี่แล้วก็สิ ลงมานี่ เกี่ยวมานี่แล้วก็ ไหลลงมาฝั่งนี้เนาะ นี่ครับไหลลงมาท่อ ลงมาตามท่อ ก็จะลงมาเข่าตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บเข่าไว้ก่อนเนาะเวลาเขา สิปล่อยลงมาเขาจะดึงกันออก ไหลลงมาพอไหลลงมานี่ มันสิไหลลงมานี่เนาะครับเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นการ กรอง พวกเศษ ไม้เศษหยังเนาะครับเนาะ แล้วก็จะเป็นประเภทฝุ่นเนาะ ประเภทฝุ่นมันก็สิไหลลงมานี่ เป็นของเสีย อ่าสำหรับ ตัวนี้มันก็จะมี พวก เศษฟางเศษหยังนี่เนาะ ตัวนี้จะเป็น ตัวนี้จะเป็นตัวกรองเนาะครับเนาะ พอมันไหลมาตรงนี้แล้วก็มันก็สิไหลลงไปนี่เนาะ ก็สิไหลลงมาเขา ตรงบ้องนี่เนาะ จากนั้นมัน พอเขาบ้องนี่แล้วจากนั้นมันก็สิไหลขึ้นมาตามท่อเนาะครับเนาะ ไหลขึ้นไปอีกฝั่ง แล้วก็สิไหลขึ้นไปข้างบนจนสุดพุ่นละครับ ก็สิไหลขึ้นไปท่อนั่นเนาะ แล้วมันก็สิโค้งลงหัน พอมาลงมาจากนี้ว่าเขาหัวแรกเนาะครับเนาะคือเป็นการปอกเปลือกครั้งแรกคือครั้งที่หนึ่งนะครับ แล้วมันก็จะลงไปใน ตะแกรงกรองอีกที่หนึ่ง พอมันจากหัวที่หนึ่งแล้วมันก็จะไหลมานี่เนาะ นี่แหละครับ พอมาจากหัวแรกที่ไหลมาตรงนี้ เป็นการปอกปอกเปลือกครั้งแรกเนาะ มันมานี่แล้วก็มันก็สิไหลมานี่ ไหลมานี่แล้วก็มันก็จะขึ้นไปตรงข้างบน ครับเนาะสิไหลไปก็ดี ไหลไปโน่นล่ะ สุดข้างบนนั่นแหละ ไหลสุดแล้วก็มันก็สิลงมาตามท่ออีกที่หนึ่ง ตามท่อ ลงมาตามท่อมาเข้าอีกหัวที่สอง อันนี้เป็นหัวที่สองเนาะ หัวที่สอง จากหัวที่สองมันสิไหลลงมาตามท่อนะครับเนาะ รถมาเข่ามาเข่าท่อนี่ จากจากจากนี่แล้วก็ มันก็มันก็สิไหลขึ้นมาข้างบน โน่นแหละ สุดวางเก่าแหละครับ โน่นแหละไปสุดตรงโน่นเนาะ จากจากต้นโน่น จากต้นโน่นที่เห็นแล้วก็ มันก็สิไหลลงมาตามท่อมาเข้าหัวที่สามเนาะ จากต้นโน่น ก็จะไหลลงมาเข้าหัวที่สาม เข้าเข้าหัวนี่ จากหัวที่สามแล้วก็มันสิไหลลงตรงนี้เนาะ ไหลลงตรงนี้มันขาด จากหัวที่สามแล้วก็มันก็สิไหลมานี่มาตะแกรงนี่เนาะครับเนาะแล้วมันก็จังสิไหลลงมานี่ จากหัวที่สามสิไหลลงมานี่ มานี่ ครับ จากหัวที่สามสิไหลลงมานี่ นี่แล้วก็ สิลงมานี่ข้าวสารนะครับเนาะ พอลงมาเป็นข้าวสารสวยงามเนาะครับเนาะ มาว่า มาวับลงมาขั้นตอนขั้นที่สามแล้วก็เป็นที่ สวยงามเนาะครับเนาะ ข้าวสารสวยไปเลย สวยงาม เสร็จสวยงามเป็นหนึ่งเต้าหุงเนาะไป อันนี้ก็เป็นห้ำเนาะครับเนาะ นี่ห้ำอันหนึ่งนี่ข้อที่สองข้อที่สาม ห้ำเนาะครับ ออกมาจากแต่ละทอเนาะ มีทอห้ำ ห้ำแก่มีห้ำแก่ห้ำอ่อนตัวนี้ห้ำอ่อนห้ำปานกลางเนาะ มันห้ำปักห้ำอ่อนมันห้ำปานกลางห้ำแก่ เอาผสมกัน นี่ก็เป็นการทำงานของมันนะครับเนาะ การทำงานของเครื่องจักรเนาะโรงสี โรงสีข้าว กว่าจะออกมาเป็นข้าวเนาะ ตัวแรกๆก็คือตัวนี้ละ มอเตอร์ ใช้มอเตอร์ตัวเดียวเนาะ แต่ตรงนั้นก็ท่อแกบเนาะ แกบมันก็สิออกไปข้างนอกแล้ว นี่แหละครับ ของแกบออกมาอยู่ข้างนอกนี่แหละครับ นี่ของแกบอยู่ข้างนอกมีหลาย ครับ สำหรับแกบออกมาตรงนี้เนาะครับเนาะอยู่ด้านนอก มาอยู่นี่เนาะครับเนาะมีหลายแกบ นี่แหละครับ กว่าสิออกมาเป็นข้าวสารเฮาได้นึ่งได้หุงกินเนาะครับเนาะต้องทำหลายขั้นตอนเนาะครับเนาะ ว่าสิเป็นข้าวสารใหม่เราได้หุงได้ นึ่งกินเนาะครับเนาะข้าวเจ้าข้าวเหนียว ครับสำหรับคลิป มาดูขั้นตอนการสีข้าวก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อครับเด้อ อย่าลืมเข้าไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในเด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ไปทำคลิปใหม่ๆมาให้ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมกันเนาะครับเนาะ ก็สำหรับ คลิป ติดตามวิธีการสีข้าวนะครับเนาะกว่าจะได้ออกมาเป็น ข้าวสารใหม่เฮานึ่งเฮาหุง ก็ต้องใช้ขั้นตอนหลายๆอย่างเนาะครับเนาะ ก็เพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่สวัสดีครับ